ภะริตวานะเมตังสะเมตตาภะทันตาอวิกิตาจิตตาปริตังภะนันโตสัเคกเมจะรุเปขิริสิขาราตเต จันตะลิเควิมาเนทีเปรเทจขามตรวนาคาเนเคหวัตถุมิเขตเตภูมามจายันตุเทวาชลาทลวิสเมยกขะ ขันทพนาอาคาเตธันตะอาสันติเกยังมุนิวะระวจนางสาธโวเมสุนันตตธรมมะสวนาณกาโลอยามภะทันตา ธรรมะสวนาคาโลอายามพระทันตาธรรมะสวนาคาอาโลอายามพระทันตา